สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ JessiV นะคะ วันนี้เราก็จะมา mini unbox ค่ะ ก็ กลับมา mini unbox กับคอลเลคชัน Pop Mart อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เรามีน้องตัวนี้มาค่ะทาดาอ๋อหันหน้าผิดอีกนะคะ ก็คือน้อง HACIPUPU ค่ะ Celebration Series นะคะ วันนี้เราก็ไปสอยมาแล้วค่ะ ก็คือด้วย คอลเลคชันนี้นะคะ วางขายโดยพี่นุชชี่บอกบุญอยู่นะคะ คือวางขายที่หน้าร้านเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ เราก็เพิ่งได้ทำการอัดคลิปค่ะ แล้วก็จะมา ลุ้นๆกันนะคะ ว่าวันนี้JessiV จะได้น้องตัวไหนค่ะ ก็ เราให้แฟนคลับได้ทายมาแฟนคลับ <laughs> แฟนคลับเท่ากับคนคนเดียวค่ะ ก็ได้ทายมาค่ะว่า JessiV ได้ตัวน้องลูกโป่งชมพูนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันค่ะว่า แฟนคลับนั้นทายถูกไหมคะว่า JessiV ได้ตัวอะไรกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะข้างในกันนะคะ ก็ขอโทษด้วยค่ะก็ <coughs> JessiV ช่วงนี้คือป่วยมาสักพักแล้วก็ยังมีอาการป่วยอาจจะแบบเสียงอาจจะแปลกๆไปบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ มีสูดน้ำมูกบ้างก็คือป่วยจริงๆค่ะ นะคะน้องคอลเลกชัน The Collection Series ค่ะ ก็มี 12 ตัวไม่รู้กี่3มีคอลเลกชันข้างในนะคะ ตัวนี้ก็ตัว secret ก็จะเป็นป้ายชื่อนะคะ แต่ว่าไม่มีรูปข้างๆ แต่เรามาลุ้นกันค่ะว่า JessiV จะได้ตัวไหนกันค่ะ มาร่วมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ <laughs> ถามว่าอยากได้ตัวไหนอะก็อยากได้ตัวน้องช้างเนี่ย ตัวที่แบบ นี่ค่ะ อยากได้ตัวนี้ เห็นไหมคะเอ่ย นี่อยากได้ตัวช้างตัวนี้นะคะ ที่เนี่ยข้างๆนี้เลย ตัวที่เราอยากได้ แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าเราจะได้ตัวไหน เดี๋ยวเราจะมาแกะกันให้ดูกันค่ะ พร้อมๆกันเลยนะคะว่า JessiV ได้ตัวอะไรค่ะ โอ๊ย มันจะเห็นการ์ดไหมเนาะ มาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะ <laughs> อุ๊ยแอบเห็นอะไรอ่ะ <laughs> พี่นุชชี่ค่ะ พี่นุชชี่ค่ะ ไม่ต้องลุ้นแล้วนะพี่นุชชี่ก็จะเห็นได้ตัวอะไรค่ะ ให้ดูการ์ดเลยแล้วกันนะคะ ก็คือได้ น้องตะกร้าค่ะ พี่นุชชี่ค่ะ พี่นุชชี่ ได้เหมือนกันกับพี่นุชชี่เลยหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดจำได้พี่นุชชี่ก็ได้ตัวนี้ หรือว่าพี่ใหม่ได้อ่ะ จำได้ว่าเห็นรูปในเฟซแล้วว่าได้ ก็นะคะได้ตัว Give Your Flower นะคะ ดูสิคะ น้องก็คือน่ารักเหมือนเดิมค่ะกรุบกริบกรุบกริบ นะคะก็เมื่อวานก็คือเขย่าแหละ เขย่ารู้สึกว่ามันมีอะไรข้างในหลายสิ่งหลายอย่างแล้วเอาชิ้นนี้แล้วกันสรุป หลายอย่างจริงเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะนะคะพร็อพตกแต่งค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันข้างในกันนะคะ Give your flower นะคะ ขอบคุณค่ะที่ให้ดอกไม้กัน แค่นี้ยังดอกไม่พออีกเหรอคะ แค่นี้ยังดอกไม่พออีกเหรอคะ นะคะ เราก็เอาดอกไม้นะคะ เนี่ยใส่เข้าไปเลย3ดอกจุกๆนะคะ กับตะกร้า อุ๊ย ดอกไม้หล่น นี่นะคะน้องกับดอกไม้นะคะ สำหรับคลิปการ mini unbox นะคะสำหรับ The Collection Series ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ยังแอบอยากได้อ่ะ เอาจริงๆน้องน่ารักมากสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็น mini unbox อะไรอย่าลืมติดตามกันค่ะ บาย น้องน่ารักมาก The Give Your Flower ขอบคุณค่ะ ที่กล้ามอบดอกไม้ให้กันนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ JessiV เหมือนเดิม เราก็จะมา แกะน้องแบบ outdoor ข้างนอกเลยค่ะ ว่าเราได้ตัวไหน เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ สำหรับทำไมถึงซื้อตัวที่2ก็เพราะว่า ตัวแรก <laughs> ได้ซ้ำกับพี่นุชชี่ค่ะ เราเลยจะมาแกะตัวใหม่กันเลยนะคะว่า เราได้ตัวไหนค่ะ แกะแบบเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าอยากรู้มากว่าข้างในได้ตัวอะไร ยังไงคะ ตอนนั้นคุยกับพี่นุชชี่ว่าเราไม่อยากได้ตัวตีกลองเนาะ เราไม่อยากได้ตัวตีกลอง แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้ว เราจะรีบแกะรีบไปนะคะ <laughs> มีนี่ค่ะ ให้ดูตั๋วเลยกันเพราะว่าตอนนี้ฝนตกไม่ไหวแล้ว ทาดา ได้ตัวหน้ากล่องเลยนะคะ ตัวเดียวกันกับอันนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะข้างในให้ดูก่อน เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มลงตกใส่ไม่ไหวแล้ว ฝนตกอะเพื่อนๆ โอ้ยน้องน่ารัก น้องน่ารักค่ะ สำหรับ <laughs> ตัวที่สองก็คือจะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกไม่ไหวแล้วนะคะ ดีใจที่ไม่ได้ตัวตีกลองค่ะ ได้น้องตัวนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ น้องน่ารักมาก กับ HACIPUPU นะคะ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมแจก Pop Mart หน้า JessiV นะคะ อยากได้ตัวไหนก็อย่าลืมค่ะ อย่าลืมเล่นนะคะ มาร่วมลุ้นกันค่ะเผื่อคุณอยากได้ Pop Mart แบบ JessiV ไปสะสมนะคะ บ๊ายบาย ฝนตกไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ